มีโทเทมซ้ายบน เฮ้ยล็อกเครื่อง
มาถึงเปิดกล่องเลยละกันอ้าวเพื่อนยืนนิ่ง
ตัวอะไรวะเฮ้ยเนเมซิส
โอ้โห ฆาตกรหัวโล้น
Yes sir
เสียงอะไรร้องอ่ะ
มาขวากลาง
แม่มันเป็น achievement เนี่ยของเฉพาะไอ้นี่ไง
เฮ้ยเจอผมเจอผมเจอผมมันใหญ่นะ
โอเคโอเคโอเค
กำลังไปซ้ายบนนะ
ได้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  เราคงต้องปั่นบ้านเล็กสินะ เพราะฝั่งบนแม่งล็อกเครื่องหมดเลย
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนยืนนิ่งแล้วผมลากมาใส่เพื่อนที่ยืนนิ่ง
ใช่ใช่บอกแล้วว่าเพื่อนยืนนิ่ง
แล้วมันตีเก็บฟรีเลย
ฟรีเลยไงขั้นสามแน่นอน โอ้โหสองโคตรไว <laughs>
ใช่พี่เลื่อนมาวิน
เพื่อน เอ เอฟ เค
เฮ้ยไม่อุ้มเหรอ
ไม่อุ้มหรอก มันเห็น เอ เอฟ เค ปล่อยแห้งดีกว่า อ่ะอุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
บอดบอดบอด
สวยแต่เพื่อนก็ล้มอยู่ดีไหม
เยอะมาก
เอ เอฟ เค ซะด้วย
ห่วยกดมาทำไมวะกดมันเล่น
ขาวขาวปะเนี่ย ต้องแยกปั่นแล้วคุณเรามีกันสามคนแล้วตอนนี้
ก่อนไม่ฟ้า
ต้องแยกปั่นเลยแยกปั่นไปเลย ไม่งั้นเราซวยกันหมดแน่
เฮ้ย มีฉีดยาติดโนวันอ่ะ ใช่โหโคตรนานเลยหนึ่งนาทีกว่ามั้ง แอดออนแดงเหรอพี่
น่าจะใช่แต่ตอนนี้มันอยู่ใกล้มากไปช่วยไม่ได้เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราไปช่วยเอง
ต้องช่วยมันเหรอพี่
ไม่อยากได้นี่เฉยอยากได้ดินฮุก <laughs>
มาบ้านเล็กนะ
แค่อยากได้ดินฮุกเฉย ไม่ได้อะไรมากเลย แค่ดินฮุกอย่างเดียวก็พอ
อุ้ยกันหน้าต่าง
ถือว่าทำ quest ไปในตัวด้วย เพราะว่าต้องช่วยเพื่อนอย่างปลอดภัย
เข้ามิติเลยมีกันหน้าต่างอย่างนี้
เพื่อนหยุด เอ เอฟ เค ดิเพื่อน เดินมาหน้าจอคอมก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งไปเข้าห้องน้ำอย่าเพิ่งไปกรอกน้ำเพื่อน เออโอ้โหมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย กูนึกว่าไม่มา
กลับมาแล้วเหรอ
ใช่กลับมาแล้ว เอากลับมาแล้วมึงไปนั่งถอนเสาเนี่ยนะเพื่อ
มีบูนหรือเปล่า
ไม่แน่อาจจะมีก็ได้ คิดในแง่ดี
เนี่ยดีไว้ก่อน อุ้ยใครละเนี่ย
ข้ามไปเลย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 เอาเราไปข้ามมาต่างเนี่ย
มันจะมาโดดไม้อ่ะ
นึกว่าจะข้ามหน้าต่างไง
ลงไปฝั่งแล้วล่ะออกอย่างนี้
ทราบ ออกเลยออกเลยออกเลย ไม่รู้ว่ารีเบคก้าทำอะไรอยู่นะ น่าจะแกะโทเทมได้หรือเปล่าเป็นไปได้
เสียงไออยู่แถวบ้านใหญ่เนี่ย
เมื่อกี้มันเสียงโทเทมไฟแตกปะ
หรอใช่เหรอเมื่อกี้อยู่ในมิติเลยไม่รู้
มีแขวนไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่รู้
เป็นไปได้
ไม่นะ เออเอออาจจะใช่ ของเล่น
อาจจะมีของเล่น เราต้องไปปั่นด้าน
บ้านไหนอะพี่
ไม่รู้เราต้องไปปั่นด้านล่างบ้างนะจะโดนโซนนะเนี่ย
ใช่เครื่องนี้
พี่ปั่นซ้ายบนใช่ปะ
ใช่ปั่นอยู่อุ้ยเอ้ยโอ้โหไอรีเบคก้ามึงทำ แตกทำไมเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
อืมแตก แล้วมันมาเลยนี้
มันอยู่บนเจอรีเบคก้า ไม่ถ้าถ้ารีเบคก้าไม่โลกนะเมื่อกี้ถ้ารีเบคก้าไม่โลกนะป่านนี้มันคงสบายไปแล้วล่ะเราคงปั่นสบายกันไปแล้วล่ะ <laughs> มีคนโลก
ฮิวไหมพี่
มีคนรอก
เฮ้ยผมมีเรียนบ่ายสามอะพี่
โอเค เราต้องรีบจบ
<laughs> รีบจบนี่คือรีบออกหรือรีบตายพี่
งั้นก็รีบปั่นออกไงเหลือแค่แค่สามเครื่องเองโอเคมีเสาขาว มีเสาขาวด้วยฝากช่วยด้วยคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
มันอยู่เสาเลย
มันอยู่กลางแมปอะ
แต่สองเครื่องพอดี จะโดนโซนไหมว่าด้านล่าง
หาผมหาผม ต้องลากลงล่างไว้พี่ผม
โอเคหลังจากนี้ด้านบนห้ามปั่นเด็ดขาด
ป่วยบ้านเล็กเล่นไปยัง
ไม่รู้
ผมยังไม่เล่นนะบ้านเล็ก แต่ไม่ชัวร์เพื่อนเล่นไปอย่าง
ถามรีเบคก้า
อยู่ผมอยู่ผม
ไม่น่าจะเล่นหรอกมั้งรีเบคก้ามันล้มตรงอื่นนี่
กันหน้าต่าง อุ้ยเฮียโดนได้ไงอ่ะ
อุ้ยคันสามแล้ว คันสองมันก็ไกลอยู่นะ
โอ้เฮียแปะระเบิดไม่ได้อ่ะเสี่ยงไป โอ้ล้มไว้เฮีย ซอมบี้บีบจัด ล้มคอแมมให้
เอาเลย
ล่างสุดเลย
โอ้ยรีเบคก้าห้ามกดพลาดทำไมเนี่ย <laughs> โรคอะไรเพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนโรคอะไรเพื่อน รีเบคก้าโรคอะไรวะ
ป่วยเฮียอีปอนอีสัตว์
อุ้ย
ไอผีส้นตีน
เราก็โลก เราก็โลกเหมือนกัน ไอรีเบคก้าปัดแตกอีกแล้ว
เอาดิสวย
อุ้ย
<laughs> สวย
เฮ้ยเหี้ย เกือบโดนนะพี่ถ้าแม่งแขนเสาเนี่ย
ขาวๆใช่ไหมเอ้ยมันไม่ระเบิดเครื่องนี้หรอก
แขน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 เฮ้ยหลุดสวย
ไม่มัน ระเบิดเครื่องศาลาเปล่าโอเค
สวยพี่ผมรักพี่เลยอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเปลี่ยนเป้าหมาย
ผมรักตายเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตามผมนะ
ตามผมดิใช่ปะไม่
ไอรีเบคก้าไอ้โง่ มึงใส่หูฟังปะเนี่ย
<laughs>
<laughs> มึงใส่หูฟังปะเนี่ย
ปั่นเครื่องสลานะพี่
เอาเร็วเร็วเอาเสร็จเลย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 เสร็จ
ให้ติดเลยปะติดเลยเนาะ
รีเบคก้ามึงไม่ใส่หูฟังใช่ไหมมึงสารภาพมาดีๆ อุ้ยประตูอยู่บนหมดเลยวะ รีเบคก้าไม่ได้ใส่หูฟัง ตัว การันตี
จ่ามาเหรอ เฮ้ยจ่ามา หรือเปล่าวะ
ไม่เฉยไม่เฉยเดินผ่าน
เฝ้าประตูอยู่นะโอเคอยู่นี่นะ โอ้ย ไล่อยู่ไล่อยู่ฝากเปิดประตูหน่อยอ่าไม่มีใครเปิดเลยชิบหายละ
อยู่อยู่อยู่กันอยู่ใจเย็น
มันมาละ
มันเฝ้าประตูอยู่นะ
ประตูไหนบ้างวะพี่เอ้ยซ้ายบนประตูหนึ่ง
ประตูกลางบนกลางบนก็มี ไม้ไม่มีว่ะเข้าไม้ก่อน
เปิดซ้ายบนนะ
ไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องมีดินฮุกมีดินฮุกอ่าสองได้สองได้สองได้ ช้าไป
อุ้ย
<laughs> ช้าไป
ครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมระวังที่ประตู
มีดินฮุกมีดินฮุกเอาเร็วเร็ว
ไม่ตามมาว่ะ
บ้านใหญ่เลยพี่ประตูเฮ้ยเหี้ยขวาบนก็อีกประตู เหมือนมันมาหาผมอ่ะ เอ้ยไม่
เปิดเปิดเลยก็ได้นะจริงๆดิ้นฮุกออกไปได้เลยนะ
โอเคผมเปิดเลยนะ
ไอรีเบคก้าไปทำอะไรข้างล่างวะ
ช่างมันไปพี่
รีเบคก้าไปทำอะไรข้างล่างวะน่ะ ทิ้งมึงเลยนะรีเบคก้าลาก่อน
เล่น เล่นเล่นกลางบ้านเราเราอย่าใส่ใจ
ทิ้งมึงเลยแล้วกันรีเบคก้าลาก่อน
เราไม่แฟมใครอยู่ละเราไม่ได้อยู่ในตี้ โอเค ขอแอคหน่อย อะไรน้อง
มีแอคด้วยมีแอคด้วย ฮิวหน่อยเดฮิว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 เอ้ยฮิวไม่ได้ด้วยวะลืม <laughs> ลืมลืมลืมฮิวไม่ได้ เฮ้ยมีคนแอค
เฮ้ยเชี่ยพี่
อ่าเรียบร้อยแอค
ควยมันจีบไลน์ผม
เมื่อคุณอยากแอคความชิบหายจะบังเกิด
มาบล็อกดิมาบล็อกดิ มาบล็อกดิ
ออกไม่ได้เจ็บอยู่ มีคนบล็อกอยู่มีคนบล็อกอยู่
ไอ้สัตว์
นี่ไงล่ะเมื่อคุณอยากแอค
เฮ้ยมันไม่พังไม้อ่ะพี่วนมาหลังผมได้ปะ
เรียบร้อยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปฝั่งนู้นได้นะ เอ
เฮ้ย
เรียบร้อยไม่โดน
บล็อกดิบล็อกดิ
นี่ไงความแอคบังเกิด โหแล้วส่องไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวรอส่องตอนแขวนแล้วช่วยเอา
เอาไว้เลยพี่เอาไว้เลยเอา
เฮ้ยไอแพลวก็อยู่
แขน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  สวย
ไม่ไม่ไม่บอดไม่บอด
ไม่บอดไม่บอดไม่บอด
ติดติดอะไรไม่รู้
ความแอคบังเกิด
ไอ้เหี้ยมันไม่พังไม้ผมอ่ะป่วยมันเห็นผมแปะแป้ง
ไม่
สวย
เมื่อคุณมีเรียนตอนบ่ายสามแต่คุณอยากแอค
สวย
เร็วออกออก
ไอ้เหี้ยมันต่อยไปไหนวะอ่ะ
เขามีของเล่นด้วยนี่หว่า
Yes sir โอเคพี่ผมไปละหาร่ำหาเรียนหน่อย
โอเคโอเค
ครับ